Secret เปิดกล่อง NOOK My Little Universe at Night แค่กล่องก็สวยแล้วมีทั้งหมด 8 แบบ1 Secret ตัวแรก Sea of Star หมวกกระถานใส ๆ ใส่เข้าไปแล้วสวยมาก ยิ่งมีฐานยิ่งโดดเด่นโดน black light น้องจะเรืองแสง ตัวที่2 Nebula Phone Call ตัวโทรศัพท์โปร่งแสงสีเลื่อมมุกในเอกลักษณ์ของคอนี้ ตัวที่ 3 Starry Drink กำลังดื่มน้ำจากดวงดาวแมวคู่ใจไปด้วยทุกที่ ต่อไป Nook กำลังนั่งคิดอะไรอยู่ มีผีเสื้อสีฟ้าใสมาเกาะอยู่บนหัว Galaxy Coach มาแล้วเสื้อโค้ทโปร่งใสประดับด้วยดวงดาวและดวงจันทร์ตัวนี้คือห้ามพลาด Owl Conductor ประดับด้วยปีกนกหน้ากากนกฮูกที่เป็นแม่เหล็กมีไม้บาตองบรรเลงเพลงแล้ว ตัวนี้ทำไมนิ่มๆไม่น่าจะมีตัวนิ่มๆกันกระแทก Secret ได้ secret ด้วยเก็ต secret ตัว secret ก็คือค้างคาว มีผมเป็นสีดำชื่อน้องคือ The Legend of the Night ปลายเสื้อคลุมมีสายฟ้าด้วย ใจได้ secret อีกแล้ว ตัวสุดท้าย Cast the Starlight กำลังไล่จับดวงดาว สีแดงลายตามาก secret มาน่าจะขาดตัวหน้ากล่องไปตัวนึง ตัวที่พี่ออมชอบคือตัวนี้ และแน่นอนคือ secret แนะนำให้จัดตู้ด้วยสี black light ใครไม่มีตู้ธรรมดาก็สวยมากอยู่แล้ว เลยใครพลาดคอนี้เสียดายแย่